คดีดังแค่คดีเดียว กลับสั่นสะเทือนสังคมไปทั้งประเทศ และมันก็นำมาสู่คำถามที่สำคัญมากครับว่าเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ เนี่ยจะสามารถเข้ามาช่วยซ่อมแซมความไว้เนื้อเชื่อใจที่มันพังไปแล้วได้จริงเหรอ วันนี้เราจะมาเจาะลึกรหัสของปัญหาคอร์รัปชันแล้วก็ไปดูทางออกที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงกันครับ เอาละครับ เราจะมาไล่เรียงเรื่องนี้กันทีละสเต็ปเลยนะ เริ่มจากคดีที่เป็นเหมือนระเบิดลูกแรก จากนั้นไปทำความเข้าใจตัวระบบที่มันเอื้อให้การทุจริตมันโตขึ้นมาได้ยังไง แล้วไปดูกันว่ากลไกที่เขาใช้เลี่ยงระบบกันเนี่ย มันหน้าตาเป็นแบบไหน พอเห็นปัญหาแล้ว เราก็จะไปดูทางแก้ที่น่าสนใจมาก คือการเอา เอ ไอ เข้ามาช่วย และสุดท้ายเราจะมาดูกันว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงเป็นเดิมพันที่สำคัญต่ออนาคตของประเทศเราครับ บางทีนะครับ แค่เหตุการณ์เดียวเนี่ย มันก็เหมือนกับการกระชากม่าน เปิดให้เราเห็นปัญหาใหญ่ระดับโครงสร้างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง แล้วกรณีของกำนันนกก็คือหนึ่งในเหตุการณ์ที่ว่านั่นแหละครับ ใช่ครับ นี่มันไม่ใช่แค่ข่าวอาชญากรรมธรรมดาธรรมดาเลย แต่มันชี้ให้เราเห็นภาพของปัญหาที่มันใหญ่กว่านั้นเยอะ เป็นเรื่องของอิทธิพลที่ดูเหมือนจะอยู่เหนือกฎหมาย แล้วก็เครือข่ายที่โยงใยกัน จนทำให้การทุจริตเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบไปแล้ว พอเรื่องนี้มันแดงขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยเปิดโปงให้เห็นหมดเลยครับ ทั้งเรื่องอิทธิพลท้องถิ่น ระบบอุปถัมภ์ที่ทำให้กฎหมายเป็นแค่กระดาษ ไปจนถึงการที่เจ้าหน้าที่รัฐเองก็ละเลยหน้าที่ของตัวเอง ซึ่งทั้งหมดนี้มันสั่นคลอนความเชื่อมั่นของคนในสังคมอย่างรุนแรงเลยครับ ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจภาพรวมของระบบที่มันพังเนี่ย เราอาจจะต้องเริ่มจากภาพของระบบที่มันควรจะเป็นก่อน แล้วเชื่อไหมครับว่าการเปรียบเทียบง่ายๆกับน้ำผึ้งเนี่ย มันช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย หัวใจของระบบที่ดีทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่คำคำนี้เลยครับ ธรรมาภิบาล ถ้าจะให้พูดแบบบ้านๆเลยนะ มันก็เหมือนเป็นสัญญาที่รัฐให้ไว้กับเราทุกคน ว่าทุกอย่างที่ทำจะต้องโปร่งใส ตรวจสอบได้ และทำเพื่อประโยชน์ของทุกคนจริง ๆ ซึ่งนี่แหละครับ คือรากฐานของความไว้วางใจทั้งหมด ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ธรรมาภิบาลในอุดมคติเนี่ย มันก็เหมือนน้ำผึ้งแท้ๆเลย คือมันใส มันบริสุทธิ์ ใครเห็นก็เชื่อใจ แต่พอมันมีการคอร์รัปชันเข้ามาปุ๊บ แค่หยดเดียวนะครับ มันก็เหมือนยาพิษที่ทำให้น้ำผึ้งทั้งรังเนี่ยเสียไปเลย ทำลายความน่าเชื่อถือทั้งหมดจนไม่เหลือชิ้นดี แล้วไอ้สิ่งปนเปื้อนที่ว่าเนี้ยมันแอบเข้าไปในระบบตอนไหนกัน หนึ่งในจุดรั่วที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ อยู่ในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ โดยเฉพาะในเอกสารที่เรียกว่า ที โอ อาร์ ครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือก่อนที่โครงการจะเริ่มประมูลกันด้วยซ้ำเนี่ย กติกาทั้งหมดมันสามารถถูกเขียนขึ้นมาเพื่อล็อกเป้าไว้แล้วว่าใครจะเป็นผู้ชนะแค่บริษัทเดียวเท่านั้น แล้วเขาทำกันยังไงนะหรอครับ ก็อย่างเช่น เขียนข้อกำหนดให้มันเฉพาะเจาะจงมากๆ หรือใส่เงื่อนไขแปลกๆ ที่ไม่จำเป็นเข้ามา จนสุดท้ายแล้วบริษัทอื่น ๆ ที่อยากจะแข่งด้วยความสามารถจริง ๆ ก็ถูกตัดออกไปตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มเลยครับ โอ้โห แล้วถ้าปัญหามันถูกฝังรากลึกไปในกติกาตั้งแต่แรกแบบนี้ แล้วเราจะไปแก้ที่ตรงไหนได้ล่ะครับ คำตอบอาจจะอยู่ที่การเอาเทคโนโลยีล้ำๆ มาเจอกับพลังของพวกเราทุกคนนี่แหละครับ ลองมาดูแผนปฏิรูป ห้า ข้อที่เป็นรูปธรรมกันดีกว่าครับ ว่ามันจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ยังไง แผนนี้มันฉายภาพให้เห็นทางออกที่ชัดเจนมากเลยนะ คือข้อแรกเลยใช้ เอ ไอ เป็นเหมือนยามเฝ้าระวัง คอยสแกนหาจุดที่น่าสงสัยใน ที โอ อาร์ ทั้งหมด จากนั้นก็เปิดข้อมูลทั้งหมดให้เป็นสาธารณะแบบจริง ๆ จัง ๆ ที่สำคัญคือต้องเปิดช่องให้ประชาชนเข้าไปตรวจสอบทักท้วงได้ แล้วพอ เอ ไอ เจออะไรเสี่ยงๆ ก็ให้มีระบบแจ้งเตือนไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันที และสุดท้ายสำหรับโครงงานใหญ่ ๆ ก็ต้องมีคณะกรรมการที่มีคนนอกเข้าไปร่วมตรวจสอบด้วย และแผนที่ว่ามาทั้งหมดนี้ไม่ใช่การคิดขึ้นมาลอยๆ นะครับ แต่มันมีหลักการที่ทั่วโลกเขายอมรับกันรองรับอยู่ อย่างเช่นมาตรฐาน โอ ซี ดี เอส ที่ว่าด้วยการเปิดข้อมูลจัดซื้อจัดจ้าง หรือแนวทางของ โอ อี ซี ดี ซึ่งเป็นองค์กรระดับโลก ซึ่งหลักการเหล่านี้พิสูจน์มาแล้วว่าช่วยสร้างความโปร่งใสและต่อต้านคอร์รัปชันได้ผลจริง ทีนี้อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมเราต้องมาซีเรียสกับการแก้ปัญหานี้ ที่ดูเหมือนจะเป็นแค่จุดเล็กๆ จุดเดียวด้วยคำตอบก็คือ เพราะคอร์รัปชันมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินหายครับ แต่มันคือโรคร้ายดีๆ นี่เอง มันค่อยๆ กัดกินความเชื่อใจ มันขโมยเงินภาษีที่ควรจะไปสร้างโรงเรียนดีๆ หรือโรงพยาบาลที่มีคุณภาพ แล้วที่สำคัญที่สุดคือ มันฉุดรั้งไม่ให้ประเทศเราพัฒนาไปข้างหน้าได้เท่าที่ควรจะเป็น พอเรามาดูข้อมูลตัวเลขกันจริง ๆ จังๆ เนี่ย ก็จะเห็นภาพชัดเลยครับ ดัชนีการรับรู้การทุจริตของไทยเราอยู่ที่ สามสิบสี่ คะแนน ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์เนี่ย คะแนนเขาสูงถึง แปดสิบสาม คะแนน ยิ่งคะแนนสูงก็แปลว่าคนยิ่งมองว่าประเทศนั้นโปร่งใสนะครับ ตัวเลขนี้ทำให้อันดับของประเทศไทยเราอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด จากทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลกครับ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนเครื่องย้ำเตือนว่าเรายังมีความท้าทายใหญ่หลวงรออยู่ข้างหน้า สุดท้ายแล้วสิ่งที่น่าคิดก็คือ ในยุคที่เรามีทั้งข้อมูล มีทั้ง เอ ไอ อยู่ในมือแบบนี้ การที่ระบบยังไม่โปร่งใสเนี่ย มันเป็นเพราะว่าทำไม่ได้ หรือเพราะว่าเลือกที่จะไม่ทำกันแน่ครับ และคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ เรามีความตั้งใจจริง ที่จะใช้เครื่องมือเหล่านี้ เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศให้ดีขึ้นแล้วหรือยัง